โอ้โหย <chuckles> ไปโดนโดนเก็บเยอะอยู่
กูขอโทษ
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาไอ้ยังไง
โอ้โห
เฮ้ยยังไงยังไง อันขวา มาแล้ว เออสวยสวย มีมี ตรงโอ้โหอาร์มเก็บหมดอาร์มเก็บหมด
ติอันติ
เฮ้ยไม่ตัว โอ้โหอาร์มเกือบแล้วนิดเดียว เหลือใครวะอันนี้เหลือสายเยอะเหรอ
พดมึงขึ้นมา เฮ้ยเรา
มันวางมันวาง
สวย แล้วตกของกูว่ะ เดี๋ยวนะทำไมสายใช้ปืนพกวะ
<laughs>
ที่จัดเลยใช้ปืนพก เฮ้ยนั่นไงโอ้โห ปืนพกรัวดีวะกูอยากเล่นปืนพกว่ะ สูสีป่ะวะ โอ้ยสวยครับ
เฮ้ยหลัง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 
ที่อะไรวะเล่นไงวะเนี่ย
โอ้ย
มันออกไม่ได้อะ เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังข้างๆโพสข้างข้างซ้ายอะ
<chuckles> ข้างข้างข้างที่มันมีกล่อง
ตรงมุมอะ
ตรงกล่องตรงกล่อง
ซ้ายนั่นแหละเจอเลย
เฮ้ย เฮ้ย <chuckles>
ไม่ทำเหี้ยไอ้เนี่ยกูอันนี้กูเล่นตาแรกไงมึงเข้าใจไหมมึงให้กูฝีมือพัฒนาไปหน่อยเพื่อน โอ้ยกูโดนกูโดนไอ้
เฮ้ยเซนบุบวกเลยฮะ
มันมีตรงนู้นด้วยนะตรงนู้นก็มีนะฝั่งตรงนั้นอ่ะเออ
ไม่รู้ไปไหนอ่ะ
ยังไงนั่งไงมันโผล่แล้วมันโผล่แล้ว
นั่นน่ะมาแล้ว <chuckles>
เออ
ป้อมให้หน่อยเหรอ
<chuckles> ลืมตั้งปืน
อุ้ย
อะไรสารอะไรอ่ะ
อุ้ย <laughs>
อุ้ยไอ้พจน์เก็บบทไอ้พจน์เก็บบทเชื่อกูไอ้พจน์เก็บบทไม่ต้องห่วง
ข้างกำแพงมั้งไม่รู้ไปยัง
เอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะ ของจริงเพื่อนกูอ่ะ
เก็บห้าเลย เฮ้ยเก็บได้เก็บได้
โอ้ได้เลยเนี่ยได้เลยนะ
เฮ้ย <laughs> เออข้างขวาเออ <laughs> ไม่เอาเอามีดแทง
เอาทำไมกูฟื้นอ่ะ เอาทำไมกูฟื้นอ่ะ